พวกสูงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอหอได้คล้องมาลัยให้กับพ่อนาค ขอเรียนเชิญครับหนูขยับมาใกล้ๆค่ะ ครับพ่อนาคขยับเข้าไปครับก้มครับ ครับ ครับลำดับต่อไปกับผมขอเรียนเชิญนะครับพ่อนาคนะครับได้มอบมาลัยกร ให้กับท่านประธานนะครับ ครับให้ท่านประธานก่อนครับ ครับให้ท่านผู้ใหญ่ครับ ครับ ครับให้ท่านวินิตครับสิริรุ่งเรืองไกล ท่านประยงครับ ทีนี้คุณพ่อครับ คุณหนูขยับออกมาข้างหน้าอย่าเพิ่งมอบให้ผมยังไม่ทันได้บอกเลย ก้มลงครับก้มลง คุณแม่ก็ก้มลงหน่อยโอ้ยนักเงินเนาะ ก้มไม่ลง ครับลำดับต่อไปก็ผมขอเรียนเชิญนะครับนายบุญเทียมถิ่นโคกสูงได้กล่าวโอวาทให้กับพ่อนาค ที่จะเข้าสู่บรรพชาในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนปฏิบัติตัวนะครับ ขอเรียนเชิญครับท่านประธานครับ
กราบเรียนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง พี่ป้าน้าอา คุณลุงคุณป้า และท่านผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานบุญงานบวชที่เคารพอย่างยิ่ง แล้วก็ขอถือโอกาสตรงนี้สวัสดีนะครับเพื่อนของพ่อนาคนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวนะครับ วันนี้ผมได้ รับเกียรติจากคณะเจ้าภาพนะครับ ให้ เชิญท่านประธานให้ นะครับในงานฉลองการอุปสมบท แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ต้องขออนุญาตทางคณะเจ้าภาพนะครับต้องขอโทษ นะครับผมพยายามประสานงานกับท่านสจ.ณัฐชัย แล้วก็พยายามประสานงานกับท่านสส.วัชรพลโตมนศักดิ์นะครับซึ่งเป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชน นะครับอีกท่านหนึ่งก็ได้ประสานงานกับสส.ประทีป กรีธาเวชนะครับอยากให้ท่านมาร่วมงานบุญงานบวช ที่เห็นลูกๆหลานๆและคณะเจ้าภาพ ประกอบไปด้วยคุณพ่อสมนึกคุณแม่เม่า เนากระโทกแล้วก็คุณป้าอึ่งนะครับ หรือนายจรุนนังจำนงนะครับพร้อมด้วยผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ของพ่อนาค ก็คือคุณพนอง แล้วก็คุณ กนกพันธ์นะครับ ผมในฐานะเป็นตัวแทนนะครับวันนี้ทางท่านสสสจนะครับ ก็ได้ให้คุณวินิตสิทธิ์ รุ่งเรืองไกรนะครับในฐานะ ผู้ประสานงานกับท่านสสสจ มาแทนแต่ว่าเห็นว่าผมแก่กว่าก็เลยให้ผมเป็นประธานเป็นคนพูดแต่ที่จริงเขาเอาพระเอกใหม่มาให้ นะครับวันนี้ก็เลยให้ผมเป็นคนพูดนะครับพร้อมด้วยท่านรองนายกและก็ท่านผู้ใหญ่นะครับได้ขึ้นมา ได้พูดคุยกับพ่อนาคและก็กับคณะเจ้าภาพแล้วก็ พี่น้องที่มาร่วมในงานบุญงานบวช นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่และเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าความดีใจนะครับไม่ว่าแต่ใครทุกคนนะครับมีลูกผู้ชายก็หวังใจจะได้บวช มีลูกผู้หญิงก็หวังใจจะได้แต่งงาน อยากให้ลูกมีที่พึ่งอยากให้ลูกมีที่อาศัย มีเพื่อนคู่คิด มีมิตรร่วมทำงาน นะครับตรงนี้ก็เป็นสุขกายสุขใจสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับทีนี้ทางพ่อนาคจากฤทธิ์นะครับตรงนี้ก็ได้ทำหน้าที่ กตัญญูกตเวทิตาต่อบุพการีชนผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ เคยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนโต วันนี้พ่อนาคจากฤทธิ์ ก็ได้ฉลองการอุปสมบทวันพรุ่งนี้ก็จะเข้าไปอุปสมบทในพระพุทธศาสนา นะครับฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้อง เราชาวไทยทุกคนได้ไป ร่วมในการบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาด้วยกันนะครับพี่น้องครับผมอยากจะกราบเรียนว่าการบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ของเราชาวไทยทั้งชาติ พี่น้องครับ วันพรุ่งนี้ ท่านคอยดู ความศักดิ์สิทธิ์ และความเป็นจริง หลังจากที่พ่อนาคเข้าไปบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาเสร็จแล้ว พ่อนาคเคยกราบพ่อกราบแม่ เคยยกมือไหว้พ่อเคยยกมือไหว้แม่ แล้วก็พี่ป้าน้าอา แม้กระทั่งเพื่อนหนุ่มสาวก็เหมือนกัน หลังจากนาคบรรพชาอุปสมบทแล้วออกมาหน้าโบสถ์ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นแม่เป็นพ่อแล้วก็เป็นเพื่อนของพ่อนาค ความศักดิ์สิทธิ์ความเคารพความนับถือในพระพุทธศาสนา ทุกคนต่างก็จะยกมือไหว้ พระที่บวชใหม่ก็คือตัวพ่อนาคเองนะครับฉะนั้น กุศลผลบุญ ที่พ่อนาคและคณะเจ้าภาพ จะได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาในวันพรุ่งนี้ ผมก็ขอให้พ่อนาคได้ตั้งอกตั้งใจ บรรพชาอุปสมบทเพราะว่าเป็นของจริงเป็นของที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าที่ผมพูดไปถ้าท่านไม่เชื่อพรุ่งนี้ก็คอยดูนะครับ พรุ่งนี้ท่านก็คงจะเห็นความจริงนะครับในการที่จะ